สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูธนิตานะก็จะมาแนะนำวิธีการเรียนออนไลน์นะคะ กับครูธนิตานะคะ โดยให้นักเรียนนะคะสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมใบความรู้ต่างๆนะ ได้ที่เว็บไซต์ครูจิ๊บคอมนะคะ ตามลิงก์นี้เลยนะคะ ตามลิงก์นี้เลยนะคะ ก็คือ site google dot com slash site แล้วก็ slash ว่า จิ๊บคอมแปดแปดนะคะ เดี๋ยวครูก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับนักเรียนทุกคนนะที่เรียนกับครูในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกสี่นี้นะคะนักเรียนเข้ามาแล้วนะคะที่หน้าเว็บนะก็จะมีข้อมูลของครูก็คือเป็นช่อง YouTube ของครูนะคะ เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็ส่วนที่สำคัญเลยสำหรับภาคเรียนนี้ก็คือห้องเรียนออนไลน์นะคะสองห้าหกสี่ นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย เข้ามาแล้วนะคะก็จะเจอกับห้องเรียนออนไลน์ครูจิ๊บนะคะสองห้าหกสี่นะคะ ประกอบไปด้วยสามระดับชั้นก็คือ นักเรียนชั้นมสาม นักเรียนชั้นมสี่นะคะ แล้วก็นักเรียนชั้นมหกนะคะสำหรับภาคเรียนนี้ค่ะ ในเทอมที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเรียนกันในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณนะคะมสามก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ป้ายสีเหลืองนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะพบกับวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นมสามนะก็จะมี คำอธิบายของรายวิชาของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สำคัญเลยก็คือลิงก์นะคะสำหรับการส่งงาน ลิงก์นี้นะจะมีไว้สำหรับส่งงานทุกงานเลยนะคะ ในภาคเรียนนี้นะคะ ลำดับถัดไปก็คือจะเป็น บทที่หนึ่งแล้วก็เป็นกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถเข้ามาดูคลิป แล้วก็ทำกิจกรรมนี้ย้อนหลังได้นะคะสำหรับ ใครที่อาจจะต้องช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะทำงานอาจจะไม่ได้มีเวลาเรียนตามเวลาปกตินะคะ ก็ครูก็ถือว่า ช่วยเหลือกันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถมาเรียนด้วยตนเองนะย้อนหลังได้ทุกเวลานะคะ ที่นักเรียนสะดวกนะคะ นักเรียนสามารถทำกิจกรรม คลิกปุ๊บนักเรียนก็จะเจอกับใบกิจกรรมนะคะ ก็สามารถเขียนเนาะหรือถ้าบ้านของใครมีเครื่องพิมพ์นะคะ นักเรียนก็สามารถพิมพ์มาได้เลยปริ้นมาได้เลย แล้วก็เขียนงานให้เรียบร้อยนะ แล้วก็นำงานเนี้ย ตอบมาที่ลิงก์สำหรับส่งงานนะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บ นักเรียนก็จะเจอกับลิงก์ส่งงานแบบนี้ ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็แนบมา คลิกมาว่ากิจกรรมที่นักเรียนจะส่งเป็นกิจกรรมที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็แนบงานอาจจะเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้นะคะ ถ่ายภาพให้ชัดเจนแล้วก็ส่งมาแล้วจากนั้นก็ทำการส่งนะคะ เท่านี้ก็จะเรียบร้อยสำหรับส่งงานในหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งกิจกรรม นักเรียนก็สามารถมาทำงานย้อนหลังได้นะคะ ตั้งแต่งานชิ้นแรกจนถึงงานชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมสามนะ ต่อไปนะคะสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ อ่านักเรียนชั้นม สี่ ก็จะเรียนด้วยกันสองวิชานะคะ ก็คือวิทยาการคำนวณและคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะ เข้ามาถึงแล้วก็จะพบกับข้อมูลแบบนี้นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันมีลิงก์สำหรับการส่งงานสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ นะคะ แล้วก็มีในส่วนของคลิปวิดีโอสำหรับศึกษาด้วยตนเองเนาะ แล้วก็กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นักเรียนสามารถคลิกเข้าไป เพื่อดูกิจกรรมดูใบงานเนาะ แล้วก็ทำแล้วถ่ายรูปมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำมาส่งที่ตรงนี้ ลิงก์สำหรับส่งงานนะคะสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ นะ ความแตกต่างก็จะมีอยู่นิดนึงก็คือของเราจะมีสองวิชาใช่ไหมคะ นักเรียนก็เลือกว่างานเนี้ยที่นักเรียนกำลังจะส่งเป็นของวิชาใด แล้วก็คลิกเลือกกิจกรรมให้ถูกต้องนะ แล้วก็ทำการแนบไฟล์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการส่งนะ เป็นอันเรียบร้อยสำหรับหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับน้องๆม สาม เลยก็คือหนูสามารถเข้ามาทำกิจกรรมได้ตั้งแต่ครั้งแรกจนครบในภาคเรียนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เช่นเดียวกันในวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะคะ นักเรียนคลิกเข้าไปก็จะมี ลิงก์สำหรับส่งงานให้เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนักเรียนก็สามารถมาทำย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ ลำดับต่อไปนะคะสำหรับพี่ม หก นะคะ ก็เช่นเดียวกันสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะ สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลย ก็จะเจอกับข้อมูลของรายวิชานะคะ แล้วก็ มีเช่นเดียวกับน้องๆทั้งสองระดับชั้นนะคะ ก็คือลิงก์สำหรับการส่งงาน ลิงก์นี้ก็คือไว้สำหรับการส่งงานทุกกิจกรรมเลยนะคะ ในภาคเรียนนี้นะ แล้วก็นักเรียนสามารถมาดูกิจกรรมย้อนหลังได้ กิจกรรมที่ทำไปแล้วนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง นะ กิจกรรมปัจจุบันนี้ก็คือกิจกรรมที่สองนะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ทำการส่งงานนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปวิดีโอนี้ย้อนหลังนะ แล้วก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกส่งที่ลิงก์สำหรับการส่งงานนี้นะคะ ก็จะมีหน้าตาเช่นเดียวกันแบบนี้นะคะ เป็นช่องทางสำหรับส่งงานของชั้นม หก นะคะ นักเรียนก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งงานตามกิจกรรมให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการส่งนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนนะคะ ทุกระดับชั้น สามารถเข้ามาเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ที่เว็บไซต์ของครูจิ๊บคอมนะ หรือว่าห้องเรียนออนไลน์ครูจิ๊บสองห้าหกสี่นะคะ ทั้งสามระดับชั้นเลย ถ้าหากนักเรียนพบปัญหาหรือว่าติดขัดในการเรียนออนไลน์ด้วยตนเอง หรือว่าการทำงานย้อนหลังนะ นักเรียนก็สามารถ สอบถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเราได้นะคะ วันนี้ครูก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียน ให้ภาคเรียนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย